สวัสดีค่ะพี่น้องคนไทยชาวไทยทั่วโลกพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องที่หน้าซีบล็อกทุกท่านนะกราบสวัสดีคณะรัฐบาลและทีมงานท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและองคมนตรีหัวหน้ายุทธศาสตร์ 20 ปี และกราบสวัสดี พลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็ กราบสวัสดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคแล้วก็กราบสวัสดีรองนายกรัฐมนตรีพล เอกประวิตรวงษ์สุวรรณขอกราบสวัสดีพี่น้องทหารทุกท่านที่ปฏิบัติตามตะเข็บชายแดนนะคะและพร้อมกับ ทั้งพี่น้องทหารพรานหน่วยแนวหน้านะคะ มีปัญหาก็บอกไว้แล้วนะคะส่งนี่มา ตอนนี้ก็บ้านเมืองเราก็น้ำท่วมนะคะ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทั้ง พี่น้องตำรวจน้ำดีนะทุกท่านทุกคนที่ปฏิบัติอย่างเหนื่อยล้านะคะคุณนะทุกคนตอนนี้เหนื่อยล้ามากๆแต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะว่าเป็นหน้าที่นะคะแล้วก็ อำนาจแล้วก็ทุกอย่างนะคะต่อ ดูแลบ้านเมืองแล้วก็ทำงานอย่างซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะแล้วก็ขอกราบสวัสดี กราบนมัสการพระอาจารย์หลายวัดหลายรูปด้วยนะที่เปิดสดับรับฟังเวลานี้ก็ <laughs> ข้าวสารอาหารแห้งถ้าใครมีไปวัดที่มีของแห้งก็นะเตรียมตัวไว้เถอะช่วยชาวบ้านนะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีนะคะทั้งพี่น้องทั้ง10มล ทั้ง10มลรัฐทั้ง11สถานีที่ทำการถ่ายทอดสดณเวลานี้นะนักรบลุ่มน้ำน่านก็มาสัญจร มลรัฐที่8นะคะ ภาคใต้ตอนบนนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มาถึงช่วงที่รายการสัญจรนะคะแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่วิทยากรหลักของเราทุกท่านทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็ ทั้ง วิทยากรหลักวิทยากรรองของเรานะคะเรามาดูกันว่ามีใครบ้างนะคะ ตอนนี้ก็จะมี ผู้อาวุโสก็จะมีคุณป้าจิมมี่นะคะแล้วก็คุณพ่อหนุ่มเลยคุณลุงไฝแล้วก็เจ้าของทางรัฐ9รัฐ8ก็จะมีคุณคิงนะแล้วก็คุณลูกน้ำนะ คุณตะวันนะคุณเลคุณลุง ต้นไม้คุณลุง คุณพี่โหระพานะแล้วก็ ให้เดี๋ยวนะ คุณฟ้าใสนะคุณ คิงคุณลูกน้ำคุณลุงไข่ดำนะ แล้วก็ตามไปด้วย คุณพี่แสงมณีอาจารย์กัมมี่วิกรหลักของเรานะแล้วก็ คุณพี่ป้อมคุณพี่ชายนะคุณพี่ชายที่ขาดไม่ได้นะคะเพราะ FC เยอะเหลือเกิน <laughs> นะแล้วก็ คนสุดท้องน้องสุดท้ายคือน้องต้นมอสกับน้องปลาทองคือไฟฟ้าดับนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
คุณติ๊กอีกคนนะคะลืมไป
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
คุณติ๊ก
ทุกท่านค่ะ ดอกแก้วด้วยค่ะ
สวัสดีครับ และติดสารครับ
คุณ นะ
ครับคุณป้าดอกแก้วและทุกท่านครับ
เอาทำไมลูกคุณติ๊กไม่มีเอาคุณติ๊กอยู่นี่เกือบไม่เห็นนะ วันนี้แหละค่ะนะ เรามาดูข่าวกันนะคะว่าข่าวสถานการณ์น้ำท่วมนะเวลานี้น้ำท่วมขังนะอันตรายมากๆเลยคุณ นะเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้เขาก็บอกว่า คุณป้าดอกแก้วมีข้อมูลไอ้นี่เนาะข้อมูลตรงหลังไมค์ด้วยว่าคุณป้าดอกแก้วครับ นะเดี๋ยวนะ นะคะว่า บอกน้ำท่วมแถบอำเภอเทิงเวียงแก่นนะคะ อำเภอน้ำท่วมอำเภอเทิงอำเภอเวียงแก่นขุนตาลตำบลอำเภอพญาเมงลาย เป็น กับเชียงของบางส่วนภูซางพะเยาเชียงคำจุนดอกคำใต้อยากให้ป้าดอกแก้วสงเคราะห์หน่อยครับเพราะผมสงสัยนะ ว่าที่ที่นี่เป็นพื้นที่ของอิทธิพลของธรรมนัสพรหมเผ่า กลุ่มพลังประชารัฐกับกลุ่มอนุทินภูมิใจไทยและก็กลุ่มเพื่อไทยของสสพิเชษตั้งแต่ได้เป็นนายกคนใหม่มานะ เป็นนายกคนใหม่คือพื้นที่ตรงนี้ได้ฮะจะให้ดิฉันเล่าให้ฟังนะ ล่าสุดผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครองของขอบริจาคเงินกันแล้วครับผมว่าน่าจะเอาเงิน พวกนั้นมากกว่ายิ่งกว่าพวกสสในพื้นที่นะอันนี้เรื่องการบริจาคนะคุณอย่าไปหลงเชื่อนะ ถ้าจะบริจาค บริจาคในนี่ในกลุ่มเรามาเนี่ยว่าบริจาคเท่าไหร่คุณประกาศเข้าบริจาคมาเลย นะถ้าพวกนี้พวกไอ้ประกาศบริจาคขอนับรับรองไม่ถึงมือประชาชน หิวกันค่ะ นะแต่เราเห็นไหมเราไปถึงมือทหารตำรวจเราถึงแต่ว่าคนที่เอาไปนะ เราต้องไว้ใจนะแต่ว่าจะต้อง มีการสืบเพราะจะต้องถึงมือประชาชนจริงๆอันนี้ก็ช่วยกันเสนอความคิดนะดิฉันเสนอให้เท่านี้นะแล้วแต่นะ แล้วแต่นะคะว่าแล้วแต่นะคะว่า คุณจะบริจาคมาทางเราก็ให้ส่งข้อมูลหรือข้อความมานะจะไปส่งลงตรงไหนแต่ถ้าคุณส่งแล้วไปถึงว่าสสพวกนี้ไม่เคยไปดูแลพวกคุณเพราะกำลังหิวเงิน เราทำมาแล้วแล้วแต่นะคุณอันนี้ดิฉันให้ไปความคิดเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันเนี่ยเอาเงินมาบริจาคเท่านั้นเท่านี้เพราะละทุกวันนี้ที่บริจาคเราว่าเราทำมาแล้วแต่ว่า ต้องเป็นคนที่ไว้ใจต่อไปนะคนไม่ไว้ใจต่อไปเราก็ไม่เอาเราก็ต้องตรวจสอบกันได้ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ประชาชนลำบากมากสลึงแล้วก็ไม่ถ้าคุณยังบริจาคไปเนี่ยนะ100 ล้าน1,000 ล้าน10 ล้าน20 ล้านพวกนี้มันไม่นี่หรอกค่ะนะเอาเรามารวมกันดูนะคุณลองดิฉันให้ข้อคิดไปนะถ้าจะให้เราประกาศให้บริจาคบริจาคแบบไหนแล้วเงินเข้ามาเท่าไหร่จะต้องมีการชี้แจงไม่มีนะแล้วต้องมีตั้งกรรมการด้วยหลายคน แล้วธนาคารอะไรบาทเดียวก็ไม่เอาเพราะจะต้องไปแยกเป็นบัญชีเลย นะเพราะพวกนี้อันตรายคุณนะเห็นไหมน้ำท่วม นะคุณไปดูสายไอ้น้ำเนี่ยน้ำตากเนี่ยนะแม่น้ำตากหรือแม่น้ำอิงเนี่ย มันมาจากไหนมันมาจากพะเยานะคุณ เส้นทางมาจากพะเยาแล้วมันขุดคุณเห็นไหมขุดประตูน้ำที่มันทำประตูน้ำแต่เฉพาะที่ไล่มาจาก ตั้งแต่อำเภอพญาเมงรายขึ้นไปจนถึงเชียงของนู่นมันสร้างประตูน้ำน่ะแล้วการไหลเวียนของน้ำสมัยก่อนมีไหมคุณ แล้วก็ปล่อยน้ำของหรือน้ำโขงเนี่ยหนุนขึ้นมาอีก นะจีนมันปล่อยน้ำขึ้นมาอีกและน้ำป่าไหลหลากอีกทะลักเข้ามามันจะไหลทันไหมคุณ นะข้าวปีนี้บอกรับรองได้เลยว่าแถว ข้าวแถวนั้นนะอันตรายมากคุณไม่ได้กินเลยเน่านะหนึ่งในนั้นก็มีนาดิฉันด้วยค่ะประมาณ4 ไร่ ไม่เหลือค่ะ นะอันนี้ก็บอกไปด้วยนะอันนี้ก็แล้วแต่พวกคุณนะเสนอความคิดมาดิฉันก็ให้ไว้แค่นี้แต่ตอนนี้มันก็บริจาคสิครับปล่อยน้ำท่วมเพราะอะไรเพราะการหาเงินพวกมัน หลายครั้งหลายหนแล้วคุณขนาดเราประกาศบริจาคบางวันได้5 บาท10 บาทก็มีคุณนะ เอารถขนยารถใหญ่นะ ระทึกกลางถนนตำรวจ <laughs> ภูธรภาค 9นะ บุกจับขนยาไอซ์ยาเคมูลค่ากว่า100 ล้านบาทที่สงขลานะ ลำเลียงมาจากนะสปป.ลาวส่งมาทางมาเลเซียครับป้า <laughs> เห็นไหมมาแล้วนะคะ ก็บอกแล้วช่วงเนี้ยระดมเงินสุดๆนะเพราะอะไรเพราะทุกอย่างไม่เหลือค่ะคุณออกมาเท่าไหร่ก็โดนจับนะออกมาเท่าไหร่ก็โดนจับเราไม่รู้ว่าจับเนี่ยตรงเนี้ยยาไปไหน อันนี้ก็เป็นอีกอย่างนะฮะอันนี้ก็เราก็ เพราะว่า เราไม่รู้อ่ะนะยาส่งไปไหนแต่จับเราก็ไม่เห็นมันเผาก็มาประชาชนเห็นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ดิฉันไม่ทราบค่ะนะเราจะให้ข้อมูลอย่างอื่นไปก็ไม่ได้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ค่ะ นะ อันนี้แหละค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะ แล้วก็อะไร อะไรมีคำหยาบบาง มีคำหยาบบ้างเพราะชาวบ้านประชาชนรากหญ้ายากจนเขาลำบากมากครับ นะ มีคำหยาบอะไรคำหยาบอะไรนะ มีจะให้ละเอียดก็ได้นะฮะคุณนะ สหรัฐไทย30คนเพราะว่าคำหยาบไม่ได้เกี่ยวกันเลยคุณคำหยาบไม่ได้ฆ่าคนนะแต่เราทำงานตรงนี้เราจำเป็นต้องหยาบ นะบางครั้งนะคะจะไม่ใช่คุณตลอดเวลาแต่จำเป็นเพราะระบบถ้าเราไม่ด่างี้เราปราบมันไม่ลงค่ะ เพราะพวกนี้มันรับไม่ได้ค่ะนะ ว่ามีคำหยาบบ้างนะเพราะชาวบ้านอะไรประชาชน รากหญ้านะยากจนเขาลำบากมาก <laughs> ฉันก็ไม่เข้าใจนะครับว่าคุณเขียนอะไรมานะ นี่แหละ สหรัฐไทยมันเข้ามาเหมือนกันมันมีกลุ่มนะเข้าไปในบางกลุ่มก็ เห็นไหมกลุ่ม <laughs> มันตั้งมาพอมันตั้งกลุ่มขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็นะ ตั้งกลุ่มขึ้นมามีหลายๆคนเดี๋ยวฉันต้องพิจารณาก่อนนะว่า อะไรกลุ่มอะไรคุณ <laughs> นะแอดเข้ามาเนี่ย ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองขอบริจาคแล้วค่ะคือจะบริจาคน้ำบริจาคข้าวนะดิฉันเคยขนไปเต็มลำรถคุณเอาไปแจกผู้ที่อยู่ในป่า นะ ในป่าในเขาทั้งยุงทั้งอะไรไปถ่ายรูปมาให้ดูแต่ไม่รู้อะค่ะคนในถ้าผู้ใหญ่บ้านกำนันบริจาค <laughs> ตอนนี้งบประมาณไม่มีค่ะนะงบประมาณไม่มีก็แล้วแต่นะแล้วแต่คุณจะ ฉันเสนอความคิดให้เท่านี้ นะถ้าให้ดิฉันประกาศรับบริจาคก็ต้องมีคนมีกรรมการมาควบคุมด้วยนะถ้าไปให้มันก็ไม่เหลือคุณ เอาไปให้พวกนี้มันก็ไม่เหลือมันก็แดกขากันหมดเลย ไม่เหลือค่ะ <laughs> บอกได้แค่นี้แหละค่ะ เอ้าเรามาเข้าเรื่องเราดีกว่านะตอนเนี้ย ก็เห็นใจกับขนน้ำอันตรายนะคุณน้ำเนี่ยจะไหลหลากเหมือนกับคุณป้อมพูดไหมคุณป้อมเคยพูดไปแล้วว่าน้ำจะท่วม นะท่วมหนักจนชนิดที่เนี่ยที่ว่า ท่วมหนักจนชนิดที่ว่าเราจะไม่ เห็นเลยใช่ไหมฮะ เราจะท่วมหนักจนชนิดที่ว่าให้ทุกคนเตรียมพร้อมเตรียมตัวรับมือเคยบอกแล้วข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆตอนนี้น้ำนะคะน้ำปัจจัยสำคัญอาหาร นะ ตอนนี้ขนของไปอยู่ตามวัดตามวาตามไอสถานที่ต่างๆก็เอาใจช่วยนะดิฉันก็ไม่รู้จะช่วยอย่าเหลือยังไงพอออกมาแล้วถ้าอยู่ในบ้านก็นะขนมาอะไรดิฉันไปขนเป็นลำรถกับบางคนอ่ะเพื่อนในต่างประเทศเขาบริจาคมาดิฉันก็ไปขนซื้อมาไว้นะเป็นน้ำมันพืชเป็นข้าว นะเป็น กะปิน้ำปลาบางทีก็ปลาลงปลาร้ามัดเป็นถุงเป็นถุงเอาไปให้ค่ะใส่ไอ้นี่ไปให้นะแต่อันนี้ไม่ทราบค่ะ นะตอนนี้เงินคือเงินไม่มีความหมายเลยคุณเห็นไหมอาหารเนี่ยแหละดิฉันเคยเตือนพวกคุณไว้หลายๆคนบอกไว้แล้วอันนี้ก็ คุณไปดูสิประตูน้ำที่มันไหลมาจากไอ้น้ำตากน้ำอิงอ่ะนะมันไหลมาจากไหนนะพะเยาค่ะคุณพะเยาก็เป็นประตูน้ำที่มันควักแต่ละที่ มันสร้างประตูเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำอ่ะนะอ่างเก็บน้ำมันสร้างประตูไว้ประตูแบบว่า ฝายน้ำล้นอ่ะ คุณไปดูสิน้ำมันไหลมาจากไหนอ่ะ นะ มีแต่น้ำก็ มีแต่ป้าก็ปาก มีแต่ป้าก็มีแต่น้ำก็น่ากลัวแล้วกันนี่ มีท่อนไม้นะท่อนไม้ต้นไม้ด้วยนะ นี่แหละตอนนี้ <laughs> อีกหน่อยก็จะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ <laughs> นะต้นไม้ที่มันอยู่ไหลอยู่มันน้ำท่วมใช่ไหมมันไหลมาอย่างนี้แหละนะอีกหน่อยก็ยกขึ้นมาก็เป็นน้ำท่วมเอาไปกราบกันขอหวยค่ะ <laughs> นะหวยถ้ามันไอ้นี่นะ หวยเนี่ยถ้ามันไอ้อะไรนะ หวยเนี่ยถ้าเราไม่มีอ่ะถ้าเป็นเหมือนอย่างต่างประเทศเขาเนี่ยนะใส่เอาลมเป่านี่พิ้วพิ้วพิ้วนะใช้คนแค่พนักงานคุม control ตรงนั้นทีเดียวนะจะอันนี้ก็ไม่ได้คุณเพราะลมมันเป่า นะสตาร์ทเครื่องก็เป็นพลาสติกหมดคุณจะไปเอาตรงไหนจะไปล็อกตรงไหนได้นะในประเทศไทยมันล็อกได้หมดเอาเหรียญยัดเข้าใส่อันไหนหนักมันก็ลงนะ <laughs> เห็นหมดค่ะพิธีกลโกงของมันอะนะหวยเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะเจ้าแม่ตะเคียนทอง อันนี้เราก็มาถึงแล้วตอนเนี้ย นะฮะ ดิฉันอ่านข้อมูลไปหลายวันเลยฉันอ่านข้อมูลมาใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ก็มากันอุ้ยสารพัดนะ เดี๋ยวนะสารพัดไอ้ข้อมูลตอนนี้ก็ อุ้งอิงนะอุ้งอิงผ่านอะไรนะ คุณหญิงอ้อใช่ไหมคุณหญิงอ้อทั้งครอบครัวนะมาเลยค่ะสังฆญาติชาติหมานะคุณเคยเห็นไหมว่า พวกนี้ คุณเห็นหรือเปล่าว่า เวลาเขาทำไมต้องไปถ่ายรูป ถ่ายรูปไอ้นี่กันนะ ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปนั่งพับเพียบเรียบผมแบบแตบขากันใช่ไหมฮะ คุณเห็นไหม ไปนั่งพับเพียบเรียบร้อยกัน เพื่ออะไรคะ พับเพียบเรียบร้อยกันบอกให้ดูถ้าถ่ายถ้าเป็นเราจะคิดออกเลยว่าโอ้โหตะโคตรนะตระกูลที่โกงชาติโกงบ้านโกงเมืองขนาดนี้จะอยู่ได้ถึงขนาดนี้เหรอ ใช่ไหม คุณดอกแก้วมันเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อปี54อียิ่งเร็วมันก็มีน้ำท่วมอีสานมาปีนี้ก็ปี67ก็อีเอ็งเอ็งก็ น้ำมาท่วมเหนืออีกนะก็หลายหลาก คุณสังเกตดูฮะอันนี้ก็เป็นข้อคิดเหมือนกันนะฮะคุณ